อัลบั้มนี้ก็เลยกลายเป็นอัลบั้มที่ produce เองแล้วก็แจมกันขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
วิชาที่ได้แล้วแบบรู้สึกว่าเนี่ยแหละการโปรดิวเซอร์กันเองแล้วมันรู้สึกแบบใช่เว้ยคือ
รู้แล้วครับว่ามันยากรู้เลยว่าแบบ
โหคำตอบ
อืม
โหมันไม่มันมันไม่หมูอ่ะมันไม่ใช่แบบเฮ้ยเห็นพี่ก็ทำแล้วเราจะทำได้เลยอะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
โอ้ยกว่าผมจะเป็นโปรดิวเซอร์ได้มันนานชิบหายนะคือแบบ
อืม
อืม
มันใช้หลายๆอย่างเลยครับคืออ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อีกอย่างหนึ่งเลยคือถ้าเรื่องดนตรีอะครับ ตั้งแต่เราเริ่มทำกันเองอะถ้าสมมุติว่า นับจากอ่าตั้งแต่ sound check มาเรื่อยๆเนี่ยจนมาถึงก่อนอ่ะจนมาถึง Nine Miss You Too เนี่ย
อืม
ไอ้ Nine Miss You Too เนี่ยเป็นอัลบั้มที่เราพยายามเล่นเล่นแบบง่าย
กลับไปสู่ความ
แบบ
เบสิกเลยพี่เออ
simply the best เลยอะ
อืม
คือถ้าย้อนกลับไปสัก Emotion Clashing Rock of Ages เนี่ยคิดอะไรได้ใส่
ไอ
อ่า
ร้อน ร้อนสุดๆแต่ละคนร้อนวิชา
โซโล่ คู่ประสาน
นะเดือดนะ
เบสมันต้องแบบ ไล่พร้อมกัน
อ่า อ่า unison
อะไรเงี้ยส่วนมันก็
มาเลยไอ้ยักษ์มึงงี้ดิ
ขัดปักปักเออ
กูเสียบจริงตียังไง
เปลี่ยน time signature แบบ
ตียังไง
เอ้ย
ดึง
อ่าอ่าอ่า
เออ พอมาในวิดีโอไอ้เหี้ยอะไรง่ายๆติดปักติด
เถื่อนเปาะเถื่อนอ่ะสุดยอด
เบสก็ดึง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 แบบคอร์ดคือแบบเออเข้าใจแล้วว่าเหมือนแบบบอกไม่ถูกมันเรียกว่าไงวะมันง่ายน้อยแต่มากอะครับ
เถื่อนวัดเถื่อนเถื่อน อืม
เออ ประมาณนั้นน่ะใช่ไหม
ใช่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 มันมันไม่ใช่ง่ายแล้วแบบไร้สาระ
เออ